สวัสดีครับ นี่เป็นตู้ เจ็ดสิบสอง กว้าง สามสิบ สูง สามสิบ นิ้วนะครับ เป็นตู้หูช้างนะครับ ตู้หูช้างนะครับ น้ำลงสอง น้ำขึ้นนะครับ นี่เป็น น้ำลงมาแบบนี้นะครับ อันนี้เรียกตู้ระบบ Overflow Manual นะครับ นี่เป็นระบบ Overflow Manual นะครับ นี่เป็นตู้ เครื่องสำรองไฟ ซี พี หกสิบ นะครับ ถ้าไฟดับก็จะทำงานต่ออีกหนึ่งวันนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นแมนนวลนะครับ เอาไว้เปิดน้ำใส่ตู้นะครับ ถ้าเราเปิดน้ำตัวนี้น้ำก็จะเข้าตู้ พอเข้าตู้จากข้างบนนะครับ นี่ครับ พอมันเข้าตู้ปุ๊บก็จะดันน้ำ เก่าลงมาที่กล่องนะครับ แล้วก็ล้นจากตรงนี้ไปทิ้งนะครับ อันนี้เป็นระบบ Overflow Manual นะครับ ส่วนตัวนี้ บ่าปิดเปิดส่วนตัวนี้จะเป็นลูกลอยนะครับ สมมุติว่าไฟดับนะครับ พอไฟดับปุ๊บ น้ำเราก็จะโฟลไปทิ้ง แล้วทีนี้พอน้ำกลับมา ปั๊มเราก็จะสูบน้ำขึ้นไป น้ำมันจะแห้งนะครับ ถ้าไม่ใส่ตัวนี้ปั๊มเราจะไหม้นะครับ ตัวนี้จะเป็นเป็นออโต้อ่า น้ำเติมอัตโนมัตินะครับ ถ้าเราเปิดวาล์วไว้ตลอดเลยครับ พอน้ำ น้ำมันแห้งปุ๊บ ตัวนี้มันก็จะทำงานครับ น้ำก็จะ ขึ้นมาถึงก้น ลูกลอยตัวนี้นะครับ ก็จะ เติมน้ำอัตโนมัติให้เลยนะครับ อ้าว ผึ้งมาจากไหนวะเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึง มาจากน้ำ นี่ก็เอาไว้เปิดน้ำทิ้งนะครับ ไว้ล้างตู้กรองนะครับ เป็นท่อหัวนะครับ ก้านสแตนเลสนะครับ ครับผม นี่เป็นบานกระจกปิดเปิดนะครับ กดเร่งนะครับ นี่เป็นบริษัท จิ้ง เฮงพุทธนะครับ ออกแบบสติกเกอร์ให้สวยๆนะครับ สติกเกอร์นะครับ ท่านใดสนใจก็สอบถามรายละเอียดได้นะครับ ชุดนี้จะตกอยู่ประมาณ สามหมื่น กว่าบาทนะครับ ราคาไม่แพงเลยครับ วัสดุกรองอุปกรณ์ลูกค้าได้อย่างดีเลยนะครับ